สวัสดีครับพบกับเพจบัสจอมแลนนะครับ วันนี้น้องบัสจะมาระบายสีอะไรเนี่ย
ไม่เจรมอน
โดเรมอน <laughs> ทำไมโดเรมอนหน้ามันดำจังเลย
ไม่สีแดงไง
เหรอแล้วแต่หนูจะทาสีอะไรก็ได้อันไหนสีแดงนี่เหรออ่ะสีแดงทาสีแดงข้างล่าง
แม่ดูหมีภูแปลงร่าง
โอเค
หมีภูเป็นตัวสัตว์ประหลาด
โอเค
ตารู้นี่สี
อุ้ยสีอะไรครับ หนูสนุกไหมลูก
นี่คือสีเลย น้องบอกว่าไม่รู้
<laughs> สีอะไรก็ไม่รู้อันนี้สีเขียวเนี่ย สีน้ำเงิน
สบายสี
ภาษาอังกฤษคืออะไรสีน้ำเงิน นั่นไม่รู้อีกแล้ว
ตาดูนี่
สีโพโพเหรอ
เอาพวกมัน
ไม่มีโพโพเลยอันนี้สีโพโพไม้เนี่ยโพโพ สีไว้สีอะไรไว้สีอะไร
นี่ สีชมพูโพยังไงพี่พูโพเนี่ย
สีไว้สีอะไร ไว้สีขาว yellow สีอะไร
สี
yellow สีอะไร
เหลือง
สีเหลืองถูกต้อง อู้ทำไมโดเรมอนพี่บาสทำไมสี <laughs> ทำไมน้องทาสีสวยจังเลย
สีดำ
ครับผมมาพี่ออสการ์เอา one two ออสการ์ กอดอกด้วยนะเดี๋ยวแขนหักกอดอกด้วย กอดอกด้วยหนึ่งกอดอกครับกอดอกหนึ่งสองสามเก่งมาก
จะไปเล่นก่อนได้เลยเขาได้เลยมาหามาได้ โอเค ก่อนเลย ไปพูด แม่อาจารย์อยู่นี่
อุ้ยออสการ์อยู่นี่เหรอโอเคหนูเล่นดีๆกอดอกทุกครั้งนะลูกเดี๋ยวแขนหักเข้าใจไหม
นี่
น้องบัตเตอร์เคยแขนหลุดแล้วนะ ไม่กอดอกนะรู้ไหมยาก ย่าจะไปเล่นอีกไหม กอดอกทุกครั้งนะ บัตเตอร์แขนหลุดเลยนะ
จะมาเห็นน้ำมันโอ้น่ากินน้ำนั้นเลยแม่
มันสวยไหมล่ะ
สวย
จริงเหรอ หนูผสมสีดีๆสิลูกอุ้ยแม่ทำสีอะไรหยักๆเงี้ย
พ่อจ๋ามีน้ำด้วยแม่
เออเขาไม่ให้จับลูกมันจกก็ อุ้ยบัตเตอร์
ไหน
มันเริ่มแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
แม่ อุ้ยทาสีเขียวก็สวยนะอุ้ยสวยจังเลยอะ ทำไงโดเรมอนไม่มีตาเลย
นี่ตาเนี่ยไหม
อะไรย่าทาอะไร ย่าทาอะไร อ๋อเหร
ไม่ได้ทำอะไร
อย่าทาอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ย่าทาลาบูบู นี่บัตเตอร์ก็มีลาบูบูนี่ วันนี้ไปหมุนไข่ไดโนเสาร์มาได้ลาบูบูด้วยนี่ อีกจำปูด้วย
เอาระบายเด้อบานเด้อระบายอะไรก็ไปเรียนเด้อบานไป พ่อจะไปนั่งเรียนข้าวนึงเด้อ อยู่กับท่าพ่อเด้อบานเด้อ
ตาเชยเอง
โอ้ระบายสวยก็มาเข่าอีกเขาอีหยัง ว่ามันเต็ก
เถามานั่งกันหน่องมาเถามา มาลำ มาติลามานั่งน้ำป่าเร็ว
ตาโน่นี่อีบอน มีมอนสี
โอเคอุ้ยอย่าไปทาของเอื้อยนะ ไปทาของเอื้อยไม่ได้นะเอื้อยทาสวยแล้ว ค่อยๆทา เทานี่เอาเทานั่งแป้วอันสีมาเด้อลูก อุ้ยพี่ย่าสวยจังเลยลูก
ไอ้พูดอะไรแม่
อันนี้คือลาบูบู หนูทาของพี่ได้ไหม ไม่ได้มันคนละสีกันเดี๋ยวอย่าเอามือไปจับ อย่ามือไปจับอย่ามือไปจับเช็ดด้วยเช็ดมือ
นี่ของใครแม่
ของร้านค้าเขาให้หนูเช็ดมือ
ระบายสีค่ะไอ้คุย
อะไรพูดอะไรเมื่อกี้
ไอ้คุยจารุดี
เหรอทำไมพูดไม่เพราะใช่ไหม นั่นไง ป้าว่าแล้ว
สีดำ มันก็สวย ระบายจะสวยตรงไหนอุ้ยมันน้ำมัน
โดเรมอนสีเขียวน่ารักจังเลย
ว้าวมันอันนี้
ได้น้องใหม่มาแล้วคนหนึ่ง โอ้ยอยากก็ระบายสวยนะวะ
อย่าระบายระบายสวยเลย ตาสีแดงสีแม่
เออในสีแดงคะ
นี่
นี่เหรอโอเค
ล้างยังลูก
สวยการบ่ได้เลยเห็นบ่อยการท่าสีแดงอย่างเดียวเลย
นี่มันตัวอะไรนะ
ไอ้ผาเชื่อมันเนี่ย
โอ้ยราคาไม่ผุดมันมีสีแล้วมูมันมือกับเปื่อยไปจับเอาเอง อุ้มน้องอยู่นี่
นี่หนูจิ้มนี่จิ้มนี่
เดี๋ยวสี
จิ้มของบัตนี่ไง ย่าจิ้มของบัตเนี่ย แต่มันไม่มีสีชมพูแล้วนะ เอาสีแดงก็ได้เออ
เอา ลูกก็เล่น
เบิ่งเบิ่งเทิง
เด่นบ่เด่นบ่ เห็นบ่
อุ้ยมันผสมแล้วมันเป็นสีชมพู
น้องได้เลยจับกุ๊กก่อน
เอออีหลา
ย่า
ที่หลาคือเศร้า
แม่คือเรือลงอยู่นี่เห็นเขาระบายสีก็ลงมา
ตามพี่ตาให้นี่
ใครอยู่ยังแลนไปหาพอได้
ตรงนี้ไหม
พ่อ ว้าวอุ้ยสีชมพูเอ้าอยู่ๆมันเป็นสีชมพูได้ไงเนี่ย งงเลย
อันเนี้ย
อย่าสะบัดแฮง มันสิถืกเอื้อย นี่ โอเค โอเค ฮะ ผู้ชาย พี่บัส พี่บัส บ๊ายบายคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน ฝากอะไร โอเค บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย พี่ย่า
ยาย่า บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย